อู้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ ป๊าด เสี่ยออยได้ 10 ล้อทางไหนเนาะมาวิ่งด้วยนี่ โอ้ ได้เจ้าเมกา 500 มาจากไหนครับ ซีรีส์ 500 ครับคันนี้ อ๋อ ก็ยังมี 6 ล้อเหมือนเดิมครับ ใครที่มี 10 ล้อก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ โอ้ แบกกันโหดๆ ไปเลยครับ ป๊าด อัดเต็มๆ ไปเลยครับ 10 ล้อครับ โอ้ นี่ก็หัน โอ้ หันบังฝุ่น แหม แบกกันโหดจัดครับ แต่ 6 ล้อเราก็ทีมงานเขายังมีเหมือนเดิมครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยออยครับ บุญประเสริฐรุ่งเรือง นี่ ยังอยู่ที่หนองช้างใหญ่ครับ โอ้ แต่ โอ้ ของเสี่ยออยนี่เร็วเหมือนกันนะครับ อยู่กับเจ้าซูมิโตโมครับ NS 210 F6 ได้ 10 ล้อมาก็แทบไม่ได้พักเลยนะครับ 10 ล้อก็เอามาแบกโดยเฉพาะเลย แม่ สุดจัดมาก ช่วงนี้น้ำก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว น่าจะมีหลายๆ ทีมงานเริ่มสูบน้ำออกแล้วครับ เริ่มวิ่งกันได้แล้วนี่ ฝนไม่ตกมาประมาณอาทิตย์เศษๆ แล้วครับ F6 คันนี้ก็เครื่อง 4 สูบ คอมมอนเรลเทอร์โบครับ 4HK 210 ครับ ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนในน้ำครับ ก็จะประมาณ 158 นี่แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ บุ้งกี๋ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 0.93 นี่ครับ ไม่เกิน 1 คิวแน่นอนครับ แม่ ตักใส่ 10 ล้อเขามีแต่รถห้างนะอย่างนี้นะ รถห้างหรือว่ารถศูนย์ รถประกอบก็ไม่ค่อยเห็นครับ กับทีมงานบุญประเสริฐ แม่ แบกกันให้รู้เรื่องไปเลยครับ งานนี้ อ่อนแอก็แพ้ไปครับ งานหนองช้าง <laughs> โอ้โห น่าจะมีปัญหาก็ส่วนมากก็เรื่องเงินนี่แหละ โอ้ พี่ทำไมแบกเยอะแท้ แหม จัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้ย แบกเยอะไป สงสารรถดำเลย อุ้ย ใส่ท่วมจงอางเลยนะ ป๊าด แบกค่อนข้างเยอะครับ โอ้ ป๊าด โอ้ มันจะออกบ่อดินได้วะดิ โอ้ เราไปใส่เยอะเลยเสี่ย ไม่แบกแล้วจะแดกอะไรครับ <laughs> อู้ แบกครับ ป๊าด โอ้ อุ้ย จนยุบเลยครับ อู้ เดี๋ยวแกใส่เยอะมากครับ ป๊าด เกมเลย อู้ แบกเยอะมากครับ ป๊าด ไปได้ไหม อู้ ดูดิ ป๊าด จำจงอางเลยว่ะ โอ้ ลูกปี้ ใส่เยอะแท้ อุ้ย <laughs> น่ากลัวเว้ย อู้ แบกเยอะแบบนี้ไปไม่เป็นเลยครับ โอ้โห ใส่เยอะแท้ ป๊าด ดูครับ เอ๊ะ มันจะจำจงอางอยู่แล้วนะ โอ้ น่ากลัวครับ น่ากลัว <laughs> โอ้โห เออ รถบริษัทนี่อัดเต็มครับ <laughs> เออ เจ้าของรถจัดให้ครับ เออ แต่งทางด่วนเลย อู้ อัดกันเยอะจัดครับ อ๋อ โอ้ ทำมาแรงมาเล่นแต่ลมซะแล้ว เอา ใครอยากได้สติกเกอร์ก็วันที่ 9 ครับ เจอกันที่งานบุญครับ <laughs> ขอเอาเด้อ <laughs> ทำมาไม่เยอะ เหลือประมาณ 50 แผ่นครับ สั่งมา 100 แผ่นตอนนี้ ก็เก็บไว้เผื่อไปถ่ายรถเกี่ยวด้วย เอาไปสัก 40 มั้งวันนะ รถโซนอุบล อุบลจะถึง 40 คันไหมงานบุญ เอามา มา สายแบกทั้งหลายครับ แหม คุณแบกกันเยอะจัดครับเนี่ย เอาเปลี่ยนร่องแล้ว เออ คันนี้ก็จะแบกเยอะไหมมาดูครับ เอาสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ฝีมือดีเหมือนกันนะ ทีมงานเสี่ยออย ก็สนใจทีมงานบุญประเสริฐก็ 095 ครับ 087 0438 ครับ 095 087 0438 ครับ เสี่ยออยโทรได้เลย ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง ฝีมือดีครับ ใจติดต่อสอบถามเข้ามา มีงานนี้แบกอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ ตายเลยครับ เป็นรถผมเลยผม โอ้โห ผมไม่เอามาเลยดิ ถ้าเป็นรถตัวเองไง <laughs> แต่โชคดีครับ มีแต่รถบริษัทครับ รถบริษัทนี่แบกลงไปครับ แกอยากได้ 10 ล้ออยู่นะ อยากได้ 10 ล้อก็ติดต่อมาเลยครับ เบอร์โทรก็ 0638851657 ครับ หรือจะ 095 087 0438 ครับ 095 087 0438 ปาดแบกกันไหม โอ้ ลูกพี่ ท่วมจกอ่างอยู่แล้วดิ โอ้ย แบกกันโหดจัดครับ อยู่นี่ เจียวบอกว่าไม่แบกไม่เหลือ <laughs> ใช่ไหม อู้ เดี๋ยวรอรถก่อนครับ โอ้ มาแล้วครับ หกล้อ หกล้อสายแบกครับ บนอำพันธ์ ก.กิติพันธ์ครับ โซนนี้โซนคนอุบลครับ แม่โซนนี้ใครอย่าแตะนะ <laughs> ให้คนอุบลแจ้งเกิดบ้างครับ หลังจาก มีแต่ส่วนใหญ่มีแต่ทางอื่นมาหากินนะ มีแต่ศรีเกษ อำนาจ สุรินทร์ บุรีรัมย์มาทางนี้ ให้อุบลผมเกิดบ้าง <laughs> โอ้ แม่ใส่ราวเลสมาอย่างสวยอ่ะ ทำอะไรกันเนาะ โอ้ แหมแบกไปครับ โอ้ เอ๊ะ ต้องใส่นั้นมาแล้วนี่ ใส่ระแนงข้างมาครับ ถ้าจะแบกเยอะขนาดนี้ โอ้ อันนี้ฮะ รูปดาวนี่ขอซะนี่ ซื้อต่อได้ไหม มาพี่ไป โอ้โห เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกันใหม่ครับอีกคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีครับ